ข้าขอคารวะด้วย ข้าในนามของพี่มาย มาจากของนครธม ข้าต้องการขึ้นเฝ้าพ่อขุนผาเมือง
ข้าให้นามว่ากล้า รับหน้าที่ดูแล สถานที่แห่งนี้ พวกชาวนครธม ต้องการเข้าเฝ้าพ่อ จุดประสงค์สิ่งใด
พระธิดาสีขอนมหาเทวี พร้อมกับองค์ชัยวรมันขอขึ้นเฝ้านี่คือพระธิดาสีขอนและองค์กษัตริย์ชัยวรมัน
อันวิเท คนถอย คิดอ่อยเหยื่อ พ่อกูเบื่อ ปลาเน่าเอามาขาย ตรวจดูเสียก่อน นอนจะชัย ปลาใหญ่ๆเมืองเขมร ต้องแช่เย็น
พระหาย กระต่ายเต้นชมจันทร์ มันบดเอียงตัวมันต่ำต้อย นกยูงประสันหาแม่ มันบดเจียมตัวมันต่ำต้อย เดียรฉาน
หะหาย กระต่ายเต้นชมแข สูงส่งสุดตาแลสู่ฟ้า ฤดูฤดีแด สมสู่กันนา อย่าว่าข้าเลย เจ้าข้า อยู่พื้นเดียวกัน
หยุด ไอ้เขียดน้อย นึกว่าใหญ่ในกะลา มาพูดจาใหญ่ยิ่งยิงยโส สกุลเจ้า ไม่เท่ากับรอยเท้าโค โง่เง่าไอ้เต้าหน้า
หารู้ไหมองค์กษัตริย์ชัยวรมัน มึงไม่สมควรมาตีฝีปาก การครั้งนี้เข้ามาชั้นมิตร ต้องการขึ้นเฝ้าพ่อขุนผาเมือง พร้อมกับองค์สีขอนมหาเทวีเป็นเครื่องบรรณา
เจ้ามั่นใจใช่ไหม หากแม้เป็นเช่นนั้น เอาไงดีวะ
แล้วแต่พิจารณาเอาเอง
ทุกคน ตามข้ามาได้ แต่นางผู้นี้ ไปรออยู่ที่อุทยาน
เขาลูกสาวข้านะ
หากแม้ไม่ทำตามคำสั่งของข้าอีกทุกคนไม่ต้องไป
ตอนนี้เราเป็นรองมัน อันไหนยอมได้ควรยอมไปก่อนนะพ่อใหญ่
สิขอน เจ้าไปอยู่ที่อุทยานหลวงก่อนนะลูกนะ พ่อจะขึ้นเฝ้า องค์กษัตริย์ แห่งสุโขทัยขุนผาเมือง เชิญ นำข้าไปได้แล้ว
ย้อนกล่าวถึง